จังหวะของเราเป็นยังไงอ่ะจังหวะของเราเป็นยังไง
ฮัลโหล
เออ
พี่อยากให้น้องโชว์เลยอ่ะ
ผมจำได้นี่ส้มวิงนะ
อ่า
ผมจำได้
MV สีชมพูนะแต่แบบว่า
อะไรนะ
MV เป็นสีชมพูไง
อันนี้คืออะไร
เออไปใส่กระโปรงสั้นๆไงผมจำแค่นั้นแหละ
อ๋อ
สุดท้ายครับให้พี่บี้ช่วยฝากผลงานกับเพลงนี้หน่อยครับ
ครับ ครับผมก็ฝากเพลงยังว่างด้วยนะตอนนี้ก็MV ก็เพิ่งปล่อยวันนี้วันแรกนะครับสามารถตามดูได้ที่ YouTube ทางช่อง GMM Grammy Official นะฮะหรือว่าดาวน์โหลดดอกจัน123 รหัส 0003 แล้วกดโทรออก iTunes Store หรือว่า KKBox ก็ได้นะครับฝากด้วย MV เพลงยังว่างครับ
ครับ
แต่ว่าก่อนจะจากลากันไปวันนี้
ครับ
เมื่อวานวันเกิดพี่บี้
ครับผม
ไปทำอะไรมาบ้างคะ
ก็ไปทำบุญครับไปถวายสังฆทานแล้วก็พาแฟนคลับไปกินข้าวไปปล่อยปลากัน
อ่า
หายเฮ้ยหายไปไหนอะ
ดูไม่รู้ตัวเลย
บอกแล้วเอาเค้กมา
ไม่บอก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 แต่ไปจุดเทียนอยู่
ใครเอาเค้กมาเราถีบเลยนะ
ไม่
ได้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 
โอเค
เอาแล้วหายไปไหน
พี่
ขอหนึ่งรอบให้แฟนคลับ
พี่เจ็บข้อมืออ่ะ
อุ้ย
พี่บี้
อะไรนะ
ถีบครับ
มาแล้ว
ฝากถึงหน่อยครับฝากถึงหน่อย
ครับ ไม่ได้เอามาเค้กวันเกิดผม
เดี๋ยววันนี้นะคะอยากขอหนึ่งรอบให้แฟนๆร้องเพลง Happy Birthday ย้อนหลังให้พี่บี้หน่อยค่ะมา1
ครับผม
2 3
ขอให้พี่บี้นะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับเป็นที่รักของแฟนคลับทุกๆคนนะครับแล้วก็ผลิตผลงานเพลงดีๆ
ครับ ครับ ผลิตผลงาน
ครับผมให้พวกเราออกมาเยอะๆครับผม
ครับยินดีครับ
ครับผม
ครับ ปีนี้เท่าไหร่แล้วครับ
จัดการ จัดการได้
9
9 9 9
9 อ่ะมีความสุขมากๆกันครับฝากผลงานเพลงใหม่ของพี่บี้ด้วยครับกับเพลง
ครับ
ครับ
ยังว่างวันนี้นะครับพวกเรา Live at G ขอบคุณพี่บี้มากๆเลยครับขอบคุณมากครับพี่
มากครับผมมากครับ
ส่วนตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อกับ Live at G ค่ะ